เงินหมื่นผู้สูงวัยใช้อย่างไรให้คุ้มค่ามากที่สุด ทุกบาทที่คุณมีคือโอกาสสำคัญ เริ่มด้วยการแบ่งเงินออกเป็นส่วนเช่นค่าใช้จ่ายประจำค่ารักษาสุขภาพ และเงินสำรองฉุกเฉินวิธีนี้ ช่วยให้คุณควบคุมการใช้จ่าย และมั่นใจว่าเงินจะเพียงพอสำหรับอนาคต สุขภาพที่ดีคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด จัดเงินสำหรับอาหารที่มีคุณค่าการออกกำลังกาย หรือพบแพทย์ประจำปี และอย่าลืมกันเงินส่วนเล็กๆไว้ให้ตัวเองได้สนุกเช่นท่องเที่ยว หรือกิจกรรมที่ชอบเพื่อความสุขใจในทุกวัน สำรวจรายจ่ายที่ลดได้เช่นของฟุ่มเฟือย หรือค่าบริการที่ไม่จำเป็นใช้แนวทางนี้ เพื่อกันเงินไว้ใช้กับสิ่งสำคัญกว่าคุณจะประหยัดได้มากขึ้น โดยไม่ลดความสุขในชีวิต มองหาวิธีเพิ่มค่าเงินของคุณเช่น การเปิดบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง หรือเลือกลงทุนเล็กๆ ในสิ่งที่เหมาะสมกับวัยหากคุณวางแผนใช้เงินหมื่นอย่างรอบคอบนั่นคืออีกเส้นทางสู่ความมั่นคง ตอนนี้ถึงเวลาลงมือแล้ว แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนหรือครอบครัวที่คุณรัก และอย่าลืมนำเคล็ดลับนี้ไปปรับใช้วางแผนวันนี้เพื่อความสุขและความมั่นคงยามเกษียณ